สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่าประวัติศาสตร์ของอารยธรรมเมโสโปเตเมียกันนะคะ ซึ่งในวิชาประวัติศาสตร์อาจจะบอกเราว่าอารยธรรมเมโสโปเตเมียเป็นอารยธรรมแรกของโลกในช่วง 4,000 ปีก่อนคริสตกาล ในวิชาประวัติศาสตร์อาจจะบอกอยู่แค่นี้ แต่ก็อาจจะมีหลายคนสงสัยว่าอารยธรรมเมโสโปเตเมีย มีชนชาติอะไรบ้าง และหน้าตายังไง มีเมืองหลวงชื่ออะไร ตั้งอยู่ที่ไหนของโลก และมีกษัตริย์ชื่อว่าอะไร มีความสำคัญอย่างไร ซึ่งคำว่าอารยธรรมเมโสโปเตเมียเนี่ย คือพื้นที่ที่คนกลุ่มหนึ่งมาอยู่อาศัย และสร้างเป็นสังคมที่มีวัฒนธรรม การค้า การปกครอง ภาษา เมืองต่างๆ ไปจนถึงชนชาติเลยก็ว่าได้ ตอนนี้เราก็ได้ภาพกว้างๆของคำว่าเมโสโปเตเมียกันแล้ว เราก็มาดูกันเลยว่าในเมโสโปเตเมียนั้น มีชนชาติชนเผ่าอะไรบ้าง และตั้งอยู่ที่ไหนอย่างไร มีเมืองสำคัญอะไรบ้าง และมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เรามาดูกันเลยว่าทำไมพื้นที่ที่แห้งแล้งและเป็นทะเลทรายอย่างอารยธรรมเมโสโปเตเมีย ซึ่งปัจจุบันอยู่ที่ตะวันออกกลางในโซนอิรักแถวๆนั้น ถึงเป็นอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่อารยธรรมหนึ่ง เรามารับฟังกันเลย ซึ่งเราต้องพูดถึงยุคก่อนประวัติศาสตร์ ก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ย้อนกลับไปหมื่นปีก่อนคริสตกาล เริ่มมีมนุษย์มาจับกลุ่มอาศัยกันสร้างเป็นสังคมวัฒนธรรม อยู่ในละแวกกลุ่มแม่น้ำไทกริสยูเฟรติส นักประวัติศาสตร์ได้เก็บหลักฐานและได้รู้ว่ามีการสร้างวัฒนธรรมต่างๆ รอบพื้นที่เมโสโปเตเมียเลย ตั้งแต่ยุคหินตอนใหม่แล้ว ซึ่งวัฒนธรรมเหล่านั้นแบ่งได้เป็น 4 วัฒนธรรม นั่นคือ วัฒนธรรมตะวันตกเฉียงเหนือ หรือวัฒนธรรมฮาลาฟ 2. วัฒนธรรมตอนเหนือ หรือมีชื่อว่าฮาซูนา 3. คือวัฒนธรรมเมโสตอนกลาง อีกชื่อหนึ่งคือสมาลา อันสุดท้ายเป็นวัฒนธรรมเมโสตอนใต้ หรือที่ชื่อว่ายูบาอิตนั่นเอง ซึ่งวัฒนธรรมพวกนี้เกิดขึ้นในเวลาที่ต่างกัน แต่อยู่ในยุคเดียวกัน คือยุคหินใหม่นั่นเอง เราจะได้เห็นความแตกต่างของโบราณวัตถุของแต่ละวัฒนธรรม ว่ามีความแตกต่างกันในการออกแบบ และคนในสมัยนั้นได้ทำการพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆ ตามยุคสมัยและใช้ชีวิตเรื่อยมาจนถึงช่วงปลายของยุคหินใหม่ นั่นก็คือตั้งแต่ปี 4,000 ถึง 3,100 ปีก่อนคริสตกาล ซึ่งมีอีกหนึ่งชื่อว่า ยุคอุรุกพีเรีย ในยุคนี้มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่คือ มนุษย์จากที่อยู่กันเป็นหมู่บ้านชนเผ่า ได้มีการรวมตัวกัน สร้างเป็นสังคมเมืองยุคแรกของประวัติศาสตร์นั่นเอง และนี่เป็นยุคที่คาบเกี่ยวระหว่างยุคหินตอนใหม่ไปจนถึงยุคสำริด และกำลังจะเริ่มมีการบันทึกทางประวัติศาสตร์ครั้งแรก เพราะอารยธรรมแรกของประวัติศาสตร์มนุษย์กำลังจะถูกเริ่มต้นสร้างขึ้นมานั่นก็คือ อารยธรรมสุเมเรียนนั่นเอง ซึ่งเป็นอารยธรรมย่อยของเมโสโปเตเมียตอนใต้ และได้เริ่มต้นยุคแรกของประวัติศาสตร์นั่นเอง ซึ่งช่วงนี้ได้คิดค้นอักษรลิ่มหรืออักษรคูนิฟอร์มเนี่ยได้ถูกคิดค้นขึ้นเมื่อเริ่มมีวัฒนธรรม มีการจดบันทึกประวัติศาสตร์ มีเมือง การอยู่เป็นสังคม รวมกลุ่ม สิ่งต่อไปที่จะเกิดขึ้นตามมาก็คือผู้นำหรือผู้ปกครอง เมื่อคนมารวมกลุ่มกันก็ต้องมีผู้นำ เริ่มมีการตั้งราชวงศ์ต่างๆ เป็นของตัวเองในการปกครองดินแดน แต่ละเมืองอยู่กันแบบนครรัฐ และมีผู้นำอยู่คนหนึ่ง ซึ่งเป็นกษัตริย์ของนครรัฐอัคคาด เขาได้ทำการยึดครองนครรัฐต่างๆในอารยธรรมสุเมเรียนทั้งหมดเลย และตั้งขึ้นมาเป็นจักรวรรดิแรกของโลกโบราณเลยก็ว่าได้ ที่มีชื่อว่า Akkadian Empire กษัตริย์องค์นั้นมีชื่อว่า Sargon of Akkad นั่นเอง ทางตอนเหนือของเมโสโปเตเมีย มีอะไรบ้างที่เกิดขึ้น คนทางตอนเหนือได้รวมกลุ่มกันและตั้งอาณาจักรขึ้นเหมือนกัน นั่นก็คืออาณาจักรแอสซีเรีย ซึ่งไม่ได้มีแค่แอสซีเรียกับอัคคาเดียนที่ถูกตั้งขึ้นมาตอนแรก แต่ว่ามันมีอาณาจักรน้อยใหญ่ที่ตั้งขึ้นมา แต่อายุขัยของอาณาจักรพวกนั้นสั้นมากๆ เพราะว่าพอก่อตั้งขึ้นมาไม่กี่ปีก็โดนยึดครองและก่อตั้งใหม่ ก็เลยเอาแค่อาณาจักรที่น่าสนใจน่าสนใจ เมื่อเวลาผ่านไปอาณาจักร อัคคาเดียนก็ได้ล่มสลาย ก็ให้ก่อให้เกิดอาณาจักรมากมาย แต่ก็มีหนึ่งอันที่ค่อนข้างจะน่าสนใจคืออาณาจักรบาบิโลนนั่นเอง เวลาก็ได้ผ่านไปอีกทำให้อาณาจักรต่างๆ จักรวรรดิต่างๆ มีการถูกตั้งขึ้นมาใหม่ และถูกยึดครองเหมือนเดิม ยาวไปจนถึงยุค Classical Age ซึ่งก็คือยุคกรีกโรมันอะไรพวกนี้ ซึ่งพื้นที่เมโสโปเตเมียได้ถูกพวกเปอร์เซียเข้ามายึดครองและตั้งเป็นจักรวรรดิเปอร์เซียแรก ที่มีชื่อว่า Achaemenid Empire ยุคนี้คือยุคที่เกิดเหตุการณ์ 300 สปาร์ตาสู้กับกองทัพเปอร์เซียในช่วง 3,030 ปีก่อนคริสตกาล จักรวรรดิเปอร์เซียหรือ Achaemenid Empire ก็ได้แพ้ต่อ Alexander the Great แห่งมาซิโดเนีย ทำให้พื้นที่ตรงนี้ตกไปอยู่ในมือของกรีกมาซิโดเนีย และเวลาต่อมากรีกมาซิโดเนียก็ได้แตกลง กลายเป็นอาณาจักรย่อยๆ หลายอาณาจักรในพื้นที่ของเมโสโปเตเมีย ก็ได้มีอาณาจักรหนึ่งเกิดขึ้นมา นั่นก็คือ Seleucid Kingdom เป็นอาณาจักรที่กว้างขวางมาก นั่นก็คือตุรกีในปัจจุบันนั่นเอง เวลาก็ได้ผ่านมากว่า100 ปี จนถึงช่วง 180 BCE ก็ได้มีอาณาจักรน้องใหม่เกิดขึ้น ในทางฝั่งตะวันออกของ Seleucid Kingdom ที่มีชื่อว่า Parthian Empire นั่นเอง ในขณะที่ Parthian Empire ได้ขยายอาณาเขตมาในฝั่งตะวันออกของเมโสโปเตเมีย ทางด้านตะวันตกก็จะได้พบเจอกับมหาอำนาจใหม่นั่นเอง นั่นก็คือจักรวรรดิโรมัน จักรวรรดิโรมันได้ยึดตอนเหนือของเมโสโปเตเมียได้สำเร็จ ได้มีอาณาจักรใหม่มาแทรก นั่นก็คืออาณาจักรซาซาเนียน หรืออาณาจักรซาซานิด Empire มีอำนาจต่อจากพาร์เชียน และได้ยึดพื้นที่บางส่วนคืนจากจักรวรรดิโรมันอีกด้วย จักรวรรดิซาซานิดได้อยู่ที่พื้นที่เมโสโปเตเมียเป็นเวลานานมาก ตั้งแต่ประมาณช่วง 200 ปีหลังคริสตกาลไปจนถึง 600 ปีหลังคริสตกาล เป็นเวลา 400 ปีที่ซาซานิด Empire ได้ครอบครองพื้นที่เมโสโปเตเมียไว้ ซึ่งตอนนี้เราก็ได้ผ่านยุค Classical มาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นจึงจะขอขยายความใหม่ โดยจะเล่าแค่เรื่องที่สำคัญหรือเป็นประโยชน์แก่ทุกคนที่มาฟังกัน
เรื่องเมโสโปเตเมีย ที่มาเมโสโปเตเมีย เป็นแหล่งอารยธรรมที่มีความเก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่ง เป็นคำกรีกโบราณตามรูปศัพท์แปลว่าที่ระหว่างแม่น้ำ โดยมาจากคำว่าเมโสแปลว่ากลาง โปเตเมีย แปลว่าแม่น้ำ จึงได้เป็นคำว่าเมโสโปเตเมีย โดยมีความหมายถึงดินแดนระหว่างแม่น้ำไทกริสกับยูเฟรติส โดยที่ดินแดนดังกล่าวนั้นเป็นส่วนหนึ่งของพระจันทร์เสี้ยวอันอุดมสมบูรณ์ ซึ่งเป็นดินแดนรูปครึ่งวงกลมใหญ่ทอดโค้งขึ้นจากฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนไปจรดอ่าวเปอร์เซีย
กลุ่มคนที่สร้างสรรค์อารยธรรมเมโสโปเตเมีย เมื่อประมาณ 4,000 ปีก่อนคริสต์ศักราช ชาวสุเมเรียนได้อพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานในบริเวณดินดอนสามเหลี่ยม ปากแม่น้ำไทกริสยูเฟรติส เรียกว่าดินแดนซูเมอร์ในเวลาต่อมา ชุมชนเหล่านี้ได้ขยายตัวเป็นชุมชนวัด และได้พัฒนาขึ้นเป็นเมืองที่สำคัญได้แก่ เมืองเอิร์ก เมืองอิเรก เมืองอีริส เมืองลากัส และเมืองนิปเปอร์ โดยแต่ละเมืองมีชุมชนเล็กๆรายรอบอยู่ ทำให้มีลักษณะเป็นรัฐขนาดเล็ก เรียกว่านครรัฐ นครรัฐเหล่านี้ต่างปกครองเป็นอิสระแก่กัน ในขณะที่ชาวสุเมเรียนสถาปนานครรัฐขึ้น ทางตอนล่างของลุ่มแม่น้ำไทกริสยูเฟรติสและเมโสโปเตเมีย เป็นบริเวณที่อากาศรุนแรง ฤดูร้อนอากาศร้อนจัด ฤดูหนาวอากาศหนาวจัด ฝนตกน้อย เมโสโปเตเมียตั้งอยู่ในที่โล่งปราศจากกำแพงธรรมชาติที่จะป้องกันการบุกรุกจากศัตรูภายนอก
วัฒนธรรมการประดิษฐ์อักษรคูนิฟอร์ม หรืออักษรยื่นบนแผ่นดินเหนียว โดยการเขียนลงบนแผ่นดินเหนียวแล้วนำไปผึ่งแดดหรือเผาไฟให้แห้ง ด้านศิลปะการสร้างสถาปัตยกรรม เรียกว่า ซิกกูแรต ซึ่งเป็นสิ่งก่อสร้างที่คล้ายพีระมิด สร้างบนฐานที่ยกระดับจากพื้นดินข้างบน ทำเป็นวิหารเทพเจ้า ที่มีบันไดทอดยาวขึ้นไป
กลุ่มคนในเมโสโปเตเมีย 6 กลุ่มคือ ซูเมเรียน อัคคาเดียน อมอไร คักไซ อัสซีเรียน แคลเดียน วัฒนธรรมความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ มีการทำปฏิทินจันทคติ 1 ปีมี 366 วันและมี 12 เดือน ปีของสุเมเรียนมีเพียง 354 วัน เดือนของชาวสุเมเรียนนั้นแบ่งเป็น 4 สัปดาห์ 7-8 วัน วันหนึ่งแบ่งเป็นกลางวัน 6 ชั่วโมง ซึ่งเท่ากับ 2 ชั่วโมงในปัจจุบัน กลางคืน 6 ชั่วโมง การนับคือหน่วย 60 ซึ่งตกทอดมาจนถึงปัจจุบัน เช่น 1 ชั่วโมงมี 60 นาที 1 นาทีมี 60 วินาที วงกลมมี 360 องศา และเป็นคนเขียนมหากาพย์เรื่องแรกของโลก คือมหากาพย์กิลกาเมช มหากาพย์เรื่องนี้เล่าเกี่ยวกับเหตุการณ์น้ำท่วมโลก
การปกครอง กฎหมาย ชาวสุเมเรียนรวมตัวกันเป็นแบบนครรัฐ มีผู้ปกครองนครทำหน้าที่เป็นผู้ปกครอง และนำทางศาสนา มีฐานะเสมือนเทพเจ้าประจำนคร ปกครองแบบอิสระ ต่อมาเริ่มมีการแย่งชิงดินแดนและแหล่งน้ำระหว่างรัฐ จนในที่สุดก็ถูกโจมตีโดยพวกคัลเดียน ภายหลังก็โดนพวกอื่นเข้ามาโจมตี จนผู้นำเผ่าอมอไรเข้ายึดอาณาจักรบาบิโลนพร้อมทั้งสถาปนาผู้นำขึ้นเป็นกษัตริย์ กฎหมายฮัมบูราบี คัดลอกไว้โดยการแกะสลักลงบนหินบะซอลต์สีดำสูง 2.25 เมตร เป็นประมวลกฎหมายที่จารึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษรเป็นครั้งแรก ด้วยอักษรรูปลิ่ม โดยใช้หลักตาต่อตาฟันต่อฟัน หมายถึงทำผิดอย่างไรได้รับโทษอย่างนั้น